จำได้ว่าสมัยเรียนประถมจะมีแบบเรียนที่สอนการทำเครื่องกรองน้ำแบบง่ายนะครับ ก็คือการกรองด้วยทราย ทรายหยาบแล้วก็ถ่าน ผมได้เคยกลับมาที่บ้านแล้วก็ทดลองทำโดยการใช้กระป๋องนม มาทำตามที่ได้เรียนมาปรากฏว่า มันไม่สะอาดนะครับ เพราะว่า ขนาดมันเล็กมาก แล้วก็อีกอย่างเราก็ใช้ทรายที่อยู่ตามหน้าบ้าน ซึ่งมันเป็นทรายที่สกปรก จึงทำให้น้ำที่กรองออกมานั้นสกปรกกว่าน้ำที่เราใส่เข้าไปอีก แต่วันนี้จะทดลองทำเครื่องกรองน้ำแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งครับ และส่วนหนึ่งผมก็ยังได้แรงบันดาลใจมาจาก เครื่องกรองน้ำของอาจารย์โจจันไดด้วยนะครับ ก็ขอยกเครดิตไว้ให้ณตรงนี้ด้วยครับผม เครื่องกรองน้ำของผมจะแบ่งออกเป็นสองถังกรองด้วยกันนะครับ ถังแรกจะกรองผ่านทราย ส่วนถังที่สองจะกรองผ่านถ่านนะครับ โดยแต่ละถังจะมีท่อขนาด สาม นิ้วต่อไว้ ทำหน้าที่ใส่ไส้กรองสำหรับให้น้ำไหลผ่านนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะทำหน้าที่สำหรับเอาไว้เปิดล้างสาร พวกทรายและถ่าน ตอนที่เราทำความสะอาดไส้กรองนะครับ ซึ่งจะอำนวยความสะดวกโดยที่เราไม่ต้องลงไปในถังโดยตรงนะครับ ตรงนี้เป็นการเชื่อมต่อระบบน้ำจากระบบน้ำเดิมเข้าสู่เครื่องกรองน้ำ บันทึกไว้เพื่อที่จะได้จำได้ว่ามีการเดินท่อไปตรงไหนบ้าง อนาคตสามารถเปิดดูได้ครับ ส่วนอันนี้เป็นการสุมไฟไล่ยุงนะครับ ครั้งนี้ถือโอกาสปรับปรุงระบบการเดินท่อเดิมด้วย เนื่องจากว่าท่อเดิมนั้นเดินไว้ค่อนข้างตื้น ก็มีการขุดขยาย ฝังความลึกลงไป ให้อยู่ในระยะที่เหมาะสมต่อการใช้งาน เพราะว่าอาจจะมีการดายหญ้าถากหญ้าตรงนี้ จะได้ไม่ถูกท่อน้ำ ฝังให้ลึกลงไปเลยครับ ติดตั้งไส้กรองเกษตรหรือ Wine Strainer ขั้นตอนแรกเพื่อที่จะกรองผงเล็กๆในน้ำออกก่อนนะครับ ตรงนี้ถือโอกาสเชื่อมต่อระบบสปริงเกอร์เดิมที่ยังขาดอยู่ เพื่อให้น้ำเกิดการหมุนเวียนที่ดี เราจะต้องดีไซน์ให้น้ำเข้าและน้ำออกอยู่คนละด้านกัน น้ำภายในถังจะได้หมุนเวียน circulate ตลอดเวลาที่มีการใช้งาน